สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวของกันนะคะฉันเพิ่งไปช็อปมาค่ะที่ซูเปอร์มาร์เก็ต Sainsbury's นะจ๊ะ ทั้งหมดทั้งมวลในถุงเนี่ยแชมหมดไปเออยี่สิบหกปอนด์นะคะ ตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพัน กับอีก สี่สิบ บาทนะจ๊ะในถุงนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของวันนี้กับ หนึ่งพันสี่สิบ บาทนะคะ ที่อังกฤษสามารถซื้ออะไรมาได้บ้างนะจ๊ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเออเดี๋ยวเรามาขูดหวยกันก่อน ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับสายคุณแม่มันนี่ คุณแม่ค่ะ
ค่ะ
เรามีหวยขูดกันอีกแล้วค่ะ <laughs>
ขูดมะพร้าวเหรอ
อ่ารางวัลที่หนึ่งนะคะ คุณแม่หนึ่งหมื่นปอนด์ค่ะ หวยขูดหนึ่งหมื่นปอนด์คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่คะคุณแม่คะ
หมื่นปอนด์หนึ่งก็สี่แสน
สี่แสนบาทค่ะคุณแม่ ถ้าคุณแม่ ถ้าคุณลูกถูกสี่แสนคุณแม่อยากได้อะไรคะ
ไม่อยากได้หรอกค่ะเพราะมันสี่แสนก็นิดเดียวเองซื้ออะไรไม่ได้
<laughs> นี่นะคะ หวยขูดมูลค่ารางวัลที่หนึ่งคือสี่แสนบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าก่อนที่เราจะรีวิวนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูว่าหวยขูดวันนี้เราจะได้อะไรบ้าง เป็นอีบ้าหวยขูดมาก คุยกับแม่ทีไรต้องขูดหวยเพราะว่าแม่นำโชค
ยังจบเนี่ยติ๊กติ๊กติ๊ก
ติดติดติดใช่ไหมแม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ลูกดูสิว่าลูกจะได้อะไรบ้าง มันต้องดู winning symbol ก่อน เอา winning symbol มันจะต้องให้ มันจะต้องให้ได้ตัวนี่เพื่อนๆ ตามโลโก้ของมัน แต่ว่าแป๊บนึงนะ เกมนี้มันจะต้องให้ได้ตามโลโก้ของมัน แล้วก็นี่รางวัลนะคะ อะไรนะแม่
สี่แสนนิดเดียวทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
เห็นไหม
คุณแม่ค่ะ โดน โดนแดกค่ะ <laughs> โดนแดกค่ะ มันไม่มีอะไรที่แมทช์กันเลยค่ะคุณแม่ คุณลูกโดนแดกค่ะ คุณแม่ค่ะ
หยุดได้แล้วการพนันหยุดได้แล้วไม่ดีใครไม่ดีแล้วในการพนัน
อุ้ยแม่ขูดนิดๆหน่อยๆเอง ไม่ได้ขูด ไม่ได้ขูดแบบว่าลากไส้
คุณจะเรื่องทิพย์ใช่ไหม ไม่ได้คุยกันเรื่องทิพย์ใช่ไหม
ไม่ใช่ขูดจนเลือดซิบแม่ขูดนิดๆหน่อยๆแค่สะกิดนิดๆ
พอถลอกนะ ขูดพอถลอกใช่ไหม
ขูดพอถลอกค่ะ คุณแม่ไม่ได้ขูดแบบว่าขูดขูดผิวหนังแหกไม่ใช่แบบนั้น ขูดนิดๆหน่อยๆสี่สิบบาทแค่นั้นเอง โอเค ไม่ถูกไม่เป็นไรเงินเข้ารัฐบาล
หวยที่นั่น
สาธุนะ
หวย
เพราะว่า
ขูดกันทุกวันเนี่ยนะหวยที่นั่นเขาขูดกันทุกวันเหรอ
ไม่ก็แล้วแต่คนซื้อสิ ถ้าใครขยันขูดก็ซื้อไปสิเขาไม่ได้ห้ามนี่แม่
โอ้โห ถ้าบ้านเรามีทุกวันนี้มันขูดกันที่หมาย
ไม่แต่อันเนี้ยก็คือทำให้ถูกเงินมันก็เข้ารัฐบาลรัฐบาลเอาไปพัฒนาส่วนอื่นๆเอาไปให้เอาไปบริหารโรงเรียนเอาไปบริหารโครงการนู่นนี่นั่นใช่แม่เราก็คิดแบบนั้นเราไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่าเฮ้ยทำบุญแบบนี้
เออเออก็ดีก็ดีเนี่ยมัน พัฒนาประเทศ เออเอาไปพัฒนาประเทศ
ใช่เราคิดว่าเราทำบุญ
เหมือนลอตเตอรี่เหมือนลอตเตอรี่บ้านเราอะนะ
ทำบุญเสี่ยงโชคใช่ค่ะโอเคแม่เดี๋ยวทีนี้เรามารีวิวของกินกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะเนี่ยกับหนึ่งพันสี่สิบบาทนะคะ
เหมือนลอตเตอรี่
อย่างแรกเลยแม่ลูกซื้อปลาหมึกมามันเป็นปลาหมึกคารามารีอ่ะมันเป็นปลาหมึกนี่นะคะนี่ราคาอยู่ที่เออสองปอนด์กว่าๆเพื่อนๆประมาณหนึ่งร้อยนิดๆนะคะหนึ่งร้อยห้าบาทอะไรประมาณเนี้ยยังนะคะสองปอนด์นิดๆเพื่อนๆนี่ปลาหมึกแล้วก็เอาเข้าเตาอบนะคะก็เป็นคารามารีจริงๆแล้วมันก็เป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดนั่นแหละเออแต่ว่าเราเอาเข้าเตาอบก็ได้หรือว่าจะทอดก็ได้นะจ๊ะอืมนี่อยากกินมาก
มาจากประเทศไหนเนี่ย
อ๋อมันเป็นอาหารคารามารีมันเป็นอาหารของทางเมดิเตอร์เรเนียนแม่อันนี้มันก็ซื้อซื้อจากในอังกฤษเนี่ยแหละเออลูกซื้อจากในอังกฤษ
ปลาหมึกอ่ะ โอ้ โอ้ เป็นปลาหมึกที่ เป็นปลาหมึกที่โรแมนติกอะดีมาจากแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแถวนั้นมันทะเลมันสวยมีเกาะต่างๆสวย
ปลาหมึกเนี่ยมันมันมันไปเยนางเงือกแม่ปลาหมึกตัวเนี้ยมันไปเยกับนางเงือก
ใช่ไหม เออ
นางเงือกน้ำกำสดสลดจิตสุดจะคิด
นึกออก อ้าว
จุดสุดจะคิดอะไรนะ
แล้วพระไพมณีไม่ล่อเอาเหรอ
ซ้ำจะ
พระเตในนี้พระไพมณีไม่ล่อเอาเหรอ
พระอภัยมณีไม่ล่อค่ะพระอภัยมณีอยู่ที่เมืองไทยที่เกาะแก้วพิสดารนางเงือกนี้อยู่ที่เมดิเตอร์เรเนียนก็เยกับเอ่อคาลามารี <laughs> เยกับปลาหมึก พ่อปลาหมึก
เออ
พระอภัยมณีอยู่นู่นอยู่ที่อยู่ที่เกาะแก้วพิสดารแม่ดังนั้นก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร นี่ค่ะมะม่วงจ้ามะม่วงมะม่วงแข็งแข็งมะม่วงเขียวเขียวนะจ๊ะ อันนี้ลูกซื้อมะม่วงมาแม่มะม่วงมะม่วงไม่ใช่มะม่วงสุกนะมะม่วงเขียวซื้อมาเจ็ดสิบห้าเพนนีนะคะพิกัดที่เซนเบอรี่นะจ๊ะประมาณนี้เจ็ดสิบห้าเพนนีก็
ม่วงเปรี้ยว ม่วงเปรี้ยว โอ้โหบ้านเราบ้านเราไล่แจกอะโลโลนึงเน่าขายไม่ทันอย่างนี้แกหมดวัดที่ไปรวม
แม่เจ็ดสิบห้าเพนนีลูกลูกลูกหนึ่งก็เออ เกือบเกือบสามสิบบาทนะยี่สิบกว่าบาทนะคะนี่ฉันซื้อมาสองลูกลูกละยี่สิบกว่าบาทนะคะลูกว่าถูกนะเพราะว่าปกติอะแม่
แต่ แต่ บ้านเราได้สองโล บ้านเราได้เป็นโลสองโลนะ
ราคา ราคาเต็มเนี่ยมะม่วงเขียวๆแบบเนี้ยปกติเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งปอนด์นะแม่นะมันอยู่ที่สี่สิบบาทต่อลูกนะแล้วลูกเห็นว่าเจ็ดสิบห้าเพนเท่านั้นแค่ยี่สิบกว่าบาทประมาณสามไม่เกินสามสิบอะลูกก็เลยรีบคว้ามาเลยสองลูกเพราะว่าลูกชอบกินมะม่วงเขียวค่ะ แต่ว่าบ้านเรามันมันถูกนะแม่นะบ้านเราเมืองไทยไม่ต้องพูดถึงมะม่วงก็มันปลูกได้อะที่นี่มันปลูกไม่ได้อะ
บ้านเราตอนนี้ทะลักมะม่วงโอ้ปั๊บเดินโลโลสิบห้าบาทยี่สิบบาทมะม่วงดีๆอยู่
ที่นี่มันปลูกไม่ได้อะแม่แม่มันเหมือนมะม่วงหัวช้างที่ต้นบ้านเราอะทรงมันเป็นแบบนั้นอะเออ
อืม
ทรงมันทรงป้อมๆอะ
หัวยาง อืม
แต่ว่ามัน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 นะมันไม่ใช่เปรี้ยวนะแม่นะ มันไม่ใช่เปรี้ยวนะ
บ้านเราก็มัน
เออ
บ้านเราก็มัน
ใช่มันไม่ใช่เปรี้ยวตามต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะนี่ก็ประมาณหกสิบบาทนะคะเป็นนมแอลมอนด์แม่เอ้ยไม่ใช่แอลมอนด์ hazelnut เป็นประเภทพวกนมถั่วอะไรพวกเนี้ย hazelnut
อืม
อันนี้ซื้อมาไว้ดื่มนะคะตอนเช้าเช้าทุกเช้าแม่ ทุกเช้าทุกเช้าค่ะ
ตัดผมตัดผมแล้วโล่หัวนะดูเลยแชมป์
หรอดีแล้วนี่ตามต่อแม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะยังไม่เสร็จตามต่อค่ะเราก็ได้ fish cake กันนะคะ เป็น fish cake ค่ะก็จะเป็นเอ่อทำจาก เอ่อ king prawn นะแม่นะเป็นกุ้งมี อ๋อทอมมาแล้วแม่
อืม
Hello baby
Hey, babe.
I went shopping as well
Oh,
อุ๊นี่ตามต่อค่ะเชฟทอมมาแล้ว
more for you.
อ๋อเดี๋ยวรีวิวของเชฟทอมด้วย How much did you spend baby?
About forty quid.
Oh wow why did you wow that's a lot.
That's from the butcher's, yeah?
Wow ว่าเดี๋ยวค่อยรีวิวของเชฟทอมรีวิวของแชมก่อน <laughs> อันนี้เป็นนี่ค่ะเบียร์ขิงค่ะ ginger beer นะคะขวดละเอ่อเท่าไหร่ baby how much this for this one pound something
Oh, it's like three for five pounds, isn't it? Usually.
Yeah I bought I for one is
Cheers, babe.
ซื้อมาสองขวดเพื่อนๆเออ ขวดหนึ่งก็ประมาณตีไปสองปอนด์แล้วก็นี่ค่ะ กากหมูแม่กากหมู
Ha Harpon.
pork scratch
So,
เหรอ
Sam Harpon.
กากหมูอีกแล้ว
สามสามขวดห้าปอนด์
บอกอย่ากินแล้วเนี่ย กากหมูบอกอย่ากินไปมากกินอีกแล้ว
Are they pork scratch
Yeah. Is that Matt?
แม่แม่โอลิแม่
Yeah. สวัสดีครับ
ทอมบอกสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหมครับ
สบายดี สบายดี
สบายดีเนาะ
What's that?
อืม
It's very well baby.
That's good.
You took her for haircut today.
ไม้ของมาเดินเลยบ้านเราถูก
Yeah, I need I need Mare to cut my hair as well because I made a fuck up.
ถูก
So.
<laughs> ทอมมันชอบทุเรียนแม่
<laughs>
โอ้โหเต็มเลยทุเรียน
You like durian baby?
I love doing.
ทอมมันชอบแม่จำตอนที่เราตอนที่พ่อยังอยู่ได้ไหม
I worry, Matt, Matt.
อืม
นั่นแหละที่ไปสวนทุเรียนน่ะ ทอมชอบเชฟทอมชอบทุเรียนค่ะ อร่อยเนาะ I have been clean the baby today
Nice stuff.
and I went out for walk baby.
I went to work and I got called into prison as well.
Oh wow it's good.
นี่หน้า ผลไม้บ้านเราเต็มไปหมดเลยเงาะก็เต็มไปหมดเลยแก้มเงาะลิ้นจี่โอ้ยสารพัดมะม่วงที่ปอกเป็นน้อง
อุ้ยลูกชอบเงาะมากแม่
Yeah, well.
แต่ทำอย่างได้ล่ะ
ผลไม้ของ
ทำอะไรได้ทำเรายังกลับไม่ได้ไง เออ baby ลูก
น่าจะมาติดโควิดอยู่เมืองไทยนะหนาเนี่ย
I bought calamari and that fish cake if you want.
Look in that bag.
Okay, I'm gonna review. Put this in the fridge first. I'm gonna review your one. <laughs> เนาะแม่เนาะ ก็ดีนะ ดีดีดีงามพระรามแปดอุ้ยยังไม่หมดเพื่อนๆสุดท้ายค่ะ มารีบูนะคะ ที่มันแพงเพราะว่าเจ้านี่ค่ะนะคะเฮ้ยมันลดราคาใครที่ชอบดื่มมารีบูเนี่ยเพื่อนๆ จากราคาเต็มนะ ยี่สิบ ปอนด์แปดร้อย บาท มาลดเหลือ สิบห้า ปอนด์ถูกมาก ถูกมากค่ะ <laughs> เนี่ยแหละมารีบู Baby, I bought Malibu.
Nice.
You like Malibu?
Yeah.
I think you can mix with Coke as well. Malibu with Coke. Oh, shall we have some drink, baby?
Yeah.
A little bit, yeah? โอเคนะเพื่อนๆ วันนี้ก็นะคะ แค่นี้แหละ เออ มารีวิวให้ดูแล้วนะจ๊ะ ก็ของแชมเนี่ย หมดไปนั่นแหละ เท่าไหร่ละแม่ ยี่สิบหก ปอนด์ใช่ปะหนึ่งพันกับอีกสี่สิบ แล้วก็หวยโดนแดก <laughs> โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวแชมจะมารีวิวเชฟทอมนะคะ ของเชฟทอม
I bought lots of meat.
Meat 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 เชฟทอมซื้อ meat เยอะมาก meat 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 เยอะมาก ติดตามกันเทปต่อไปคลิปต่อไปนะจ๊ะ
Fine.
เชฟทอมทำกาแฟอีกแล้วค่ะ
Very fine.
นี่เชฟทอมชงกาแฟอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ <laughs> Extra fine นะจ๊ะ เป็นกาแฟเนื้อละเอียดมากๆเลย ดูสิ <laughs> ชงกาแฟอีกแล้วจ้ะที่รัก หอมมากอ่ะ
Screw that on.
เออ
Sugar.
น้ำตาลค่ะ
Syrup.
น้ำเชื่อม น้ำเชื่อม เออ น้ำเชื่อมใส่ลงไปนะ แล้วก็ครีมนะคะ ในกาแฟที่เชฟทอมต้มไว้นะคะ เป็นกาแฟสด ใส่น้ำเชื่อม แล้วก็ใส่ครีม single cream เนาะ
Mm-hmm.
อืม ได้ไหมอร่อยไหม
All right.
อืม แล้วก็น้ำแข็ง and then you and that's it นะคะ
Mm. Let's try a little bit. Here.
ลองดู ลองดูที่รักลองดู น้ำแข็งยูนิตที่นี่ ถุงละหนึ่งปอนด์นะคะ สี่สิบบาท อากาศร้อนมาก อาทิตย์นี้จะต้องเป็นอากาศร้อนทั้งอาทิตย์นะคะ อุ้ย ดูดูดู Nice.
Mm. Really?
Just for me, baby.
Mm-hmm.
Thank you, baby. I'm gonna try it. ดูสิคะ กาแฟเย็น จะนอนหลับไหมเนี่ย อืม